เฮาสิเอาไปตำนะครับ เฮาก็มาล้างก่อนเด้ โอ้ สวยงามนะครับเนาะ เป็นตาแซ่บอีหลีบ่เนี่ย เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนสิไปลวก สวยอีหลี งามน่ากิน รอสักครู่ครับ แล้วก็เอาหอยลงไปครับ กุเลีย กุเลียให้เข้ากัน นี่แหละคือตำหอยทองคำ ตำหอยทองคำสูตรผีปอบบอกครับ สวัสดีครับ มานำเสนอนะครับ เมนูที่มีชื่อว่า ส้มตำหอย ส้มตำทองคำ ส้มตำทองคำนี่ มันที่เป็นรสแบบไหนนะครับเนาะ อีหยังคือทองคำ นี่ไงครับ ทองคำอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือส้มตำหอยสีทองนั่นเองนะครับ มื้อนี้โชว์ฝีมือนะครับ สูตรผีปอบบอก หอยทองคำ สูตรผีปอบบอก เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็พริกนะครับ คันมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย คันมักเผ็ดพอดีก็ใส่พอดี กระเทียมลงไป กระเทียมนี่ อีกอันหนึ่งครับ คันตำแหลกมันก็เผ็ดนะครับเนาะ โอ้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เข้าไปใส่มะเขือเทศนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ใส่หลายๆ มันจั่งแซ่บ ใส่หน่อยมันบ่แซ่บเด้อมะเขือเทศ ตำหอยทองคำ โอ้ย มันเป็นธรรมดาเลยครับ ได้ที่แล้ว ก็ใส่ปลาแดกนะครับเนาะ ปลาแดกก็บ่แม่นธรรมดาเด้ ปลาแดกไอ้ไหมพุ้นเด้นี่ ปลาแดกไอ้ไหมนะครับเนาะ ใส่ปลาแดกลงไป โอ้ย เป็นตาแซ่บ ขาดบ่ได้นี่คือ ใส่ผงชูรส ใส่หน่อย อุ้ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะ สูตรผีปอบบวกนี่คือบักกอกเด้ บักกอก คำว่าใส่บักกอก ผีปอบบ่มักเด้ ปาดลงไปเลยเนาะครับเนาะ ตำหอยทองคำ แล้วก็มะนาว ลงไปเลย ครับ แล้วก็โคเลียโคเลียให้เข้ากัน บุ้ย โอ้ หอม หอมมาแล้ว หอมมาแล้ว หอมๆ มาแล้วครับ ซิมมึง บาดโท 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 แซ่บแท้ แล้วก็ส้มตำลงไปครับ ส้มตำลงไป โอ้ย แต่แซ่บเทลี่ พุ้นนะ ดูครับ สีสัน โอ้ย ชิมเหมือนกัน อันดับแรก นี่แซ่บบ่นี่ แล้วก็เอาหอยลงไปครับ กุเลีย กุเลียให้เข้ากัน นี่แหละคือตำหอยทองคำ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตักใส่เลยทีเนี้ย ให้สวยงาม มันต้องขวดเอาหมดเลยครับ เพราะมันแซ่บ เพราะมันหยังเด้ โอ้ย เบิ่งนะครับ บาดนี้ คือหอยนะครับเนาะ หอยทองคำนะครับ หอยสีทองนี่ มันบ่คือหอยเชอรี่เด้ครับ มันเป็นรสชาติที่แซ่บที่นุ่มนะครับเนาะ เสร็จแล้วครับ มาชิมกันว่าหอยทองคำมันสิมีรสชาติแบบใดนะครับเนาะ ตำหอยทองคำสูตรผีปอบบอกครับ ลองชิม ลองชิม โอ้ย ผักนะครับ ดูครับ แซ่บ แซ่บ พอแล้วครับ นุ่ม หอยนุ่มดีครับ มันคือหอยเชอรี่เด้ มันเป็นนุ่มๆนะครับ รสชาติดีไหมครับ หอยอ่ะ ครับ โลละ 120 บาทครับ แต่ว่านี่คือหอยจากผมเลี้ยงเอง วันนี้คือขยายพันธุ์ได้แล้ว คาดว่าอนาคตก็ สิผลิตให้ได้ตามความต้องการของตลาดนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับเนาะ อยากได้ไปเลี้ยงก็ทักมาหาผมได้เด้อ ส้มตำหอยสีทอง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าส้มตำทองคำ สูตรผีปอบบอก เนื้อนุ่มครับ อร่อย ว่างๆ มาก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสู้กิน หอยสีทองอยู่นี่หลายเป็นตะนาย ครับ บู๊ย เนื้อนะครับเนาะ นี่ครับ เยี่ยม รสชาติดี ส้มตำอร่อย สูตรผีปอบบอก หากินได้ที่นี่ที่เดียว สูตรนี้จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ แซ่บ อย่าบอกไผ นะครับ จะบิดหูออก